สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะจ๊ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กปังๆแนวทางที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะซึ่งวันนี้ก็ไปสัญจรอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะจ๊ะ สำหรับชุดนี้นะจ๊ะก็จะเป็นแนวทางของลุงนิลเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางแอดปรีชาตกท้ายด้วยแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องนะจ๊ะ ก็จะไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของลุงนิลกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤษภาคมนะจ๊ะเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือศูนย์เก้านะพี่น้องเด้อให้เขาตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้องศูนย์เก้าจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะแนวทางของลุงนิลงวดนี้เนาะจ้ะ ซึ่งเพิ่นก็ให้เด่นไปที่สามกับสี่เด้อพี่น้องเด้อเด่นสามกับสี่เนาะจ้ะชุดสามโตหกศูนย์สาม แปดศูนย์สามและแปดหนึ่งหนึ่งจ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสองโตศูนย์แปด หนึ่งสามหนึ่งเก้าต่อด้วยสี่สอง สี่ห้าและสี่แปดจ้ะต่อด้วยการเบิ่นให้ไปที่หนึ่งหนึ่ง สามสามและแปดแปดจ้ะแนวทางของลุงนิลนะพี่น้องแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะงวดที่ผ่านมาให้เขาเลขท้ายสองตัวบนก็คือศูนย์เก้าเนาะจ้ะแอดมินก็แนะนำให้พี่น้องตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะ ตามต่อกันเลยจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดปรีชาเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางแอดปรีชารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักหาเนาะจ้ะวิ่งรูดหาสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักหาชุดสามตัวที่ให้ก็คือแปดห้าสาม เก้าห้าสี่ แปดเก้าสาม หกห้าสอง หกห้าหนึ่งและหนึ่งเก้าเจ็ดจ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวให้ไปที่เก้าห้า เก้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าเจ็ด เก้าหกและห้าสี่จ้าแนวทางของแอดปรีชาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องเนาะจ้ะรัฐบาลไทยผลงานงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะสิบหกพฤษภาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมิถุนายนสองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดนอหนูรู้เรื่องก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเนาะจ้ะชุดสามตัวสามหกเจ็ด ห้าเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดหกและเจ็ดศูนย์หกจ้ะต่อด้วยชุดสองตัวให้ไปที่ หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดและศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันนะจ๊ะงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะจ้ะก็ตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดปรีชาหรือว่าแนวทางของลุงนิลเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน สุขดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า